สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนุ๊ก สุทธิดายอมรับหายป่วยโรคมะเร็งหายแล้วหลังนักแสดงสาวนุ๊ก สุทธิดาออกมาเปิดเผยว่าป่วยด้วยโรคมะเร็งไทรอยด์ซึ่งลุกลามไปถึงต่อมน้ำเหลืองสร้างความตกอกตกใจให้แฟนๆเป็นอย่างมากซึ่งล่าสุดสาวนุ๊กออกมาอัปเดตสุขภาพให้ฟังกันแล้วโดยได้ระบุว่าตอนนี้รักษามะเร็งหายแล้วที่ก่อนหน้านี้ต้องเผชิญกับโรคมะเร็งไทรอยด์ซึ่งลุกลามไปถึงต่อมน้ำเหลืองทำให้ต้องผ่าตัดไทรอยด์และต่อมน้ำเหลืองออกและต้องรักษาต่อเนื่องด้วยการให้เคมีบำบัดคือการกลืนแร่ผสมกัมมันตรังสีแต่ต้องบอกว่าตลอดระยะเวลาที่รักษานุ๊กเข้มแข็งมากเพราะตัวเองเป็นห่วงว่าหากตัวเองอ่อนแอแล้วจะส่งผลกระทบต่อลูกๆส่วนของมะเร็งที่ผ่านการผ่าตัดไทรอยด์และต่อมน้ำเหลืองออกในเชิงเทคนิคการแพทย์ถือว่าหายแล้วหลังจากนี้อีก6เดือนก็ต้องเข้าตรวจอัลตราซาวด์และดูค่าเลือดอีกรอบซึ่งถ้าผลออกมาปกติไม่เจอมะเร็งแล้วก็ไม่ต้องกลืนแร่อีกต่อไปส่วนด้านของอาการไทรอยด์ตอนนี้อยู่ในช่วงของการปรับยาเพราะหากทานเยอะไปผมก็อาจจะร่วงผิวก็จะแห้งหากทานน้อยไปก็จะมีอาการซึมเศร้าที่เคยเป็นมาตั้งแต่ปีที่แล้วอยู่แทรกซ้อนกลับมาอีกเรื่อยๆทำให้ทุกวันนี้ตื่นเช้ามาต้องคอยสังเกตตัวเองตลอดขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ